เอาละค่ะ กลับสู่ช่วงที่สองนะคะ ในส่วนของ Hub of Health นะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ Vaso Slim ค่ะ ในการสลายไขมันนะคะ เอาไขมันออกจากร่างของคุณนะคะ แล้วทำครั้งแรกก็เห็นผลหายไปถึง ห้า กิโลกรัมเนี่ย สามารถทำได้อย่างไร ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของขั้นตอนการทำและมาตรฐานคุณภาพของ Princess ที่นี่นั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องของการทำ Vaso Slim พอคุณหมอดูแลวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว นัดวันเวลาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการทำเตรียมตัวมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ แล้วก็เริ่มจากการวิเคราะห์เลือดก่อนว่าในร่างกายของคุณนั้นมีความพร้อมไหม
อืม
นะคะ อย่างกรณีถ้า
ทานยา
น้ำตาลสูง
อ่า ค่ะ
หรือว่าหาทานยาบางอย่างที่ทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยเยอะเกินเลือดแข็งตัวช้าอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ต้องเตรียมเพราะว่าการปฏิบัติการแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบนะคะเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่าต้องมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วก็จะเจาะเลือดตรวจดูดูความพร้อมนะคะดูน้ำตาลในเลือดดูต่างๆ
ค่ะ
เสร็จแล้วจากนั้นมาคุณหมอก็นัดวันที่จะ ด้วยวิธีนี้ Vaso Slim เนี่ยนะคะ การทำงานเนี่ยคุณหมอก็ก็ง่ายๆค่ะ เริ่มต้นแล้วก็จุดที่เราก็ mark จุดที่ต้องการจะกำจัดไขมันออกไป แล้วก็คุณหมอจะทราบเลยว่า area ประมาณเท่าไหร่ที่จะต้องเอาออกไปนะคะ จะดีไซน์ออกมาว่าเอวคุณจะคลอดได้เท่าไหร่ตามสรีระโครงร่างของคุณใช่ไหมคะ หน้าท้องนี่มันจะแบนราบได้สักประมาณเท่าไหร่ใน
ค่ะ
body ที่เป็นอยู่ออกสัดส่วนในพอเหมาะ เพราะการที่เราจะเอาอะไรออกจากร่างกายเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่พึงระวังก็คือว่าการอิเล็กโทรไลต์เนี่ยมันต้องออกไปบ้าง อิเล็กโทรไลต์ก็คือสารเกลือแร่ในร่างกายที่จะออกไปพร้อมกับไขมันต้องมีบ้าง
อืม ค่ะ
เพราะนั้นถึงบอกต้องใช้หมอเพราะว่าแพทย์จะเชี่ยวชาญเนี่ยท่านจะคำนวณได้หมดนะคะในความปลอดภัยนะคะ
อืม
แต่ถ้าพูดไปนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกอย่าง <laughs> เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะคะ
<laughs>
จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มใช้ solution ผสมยาชา ฉีดเข้าไปนิดเดียวนะ รอยเข็มนี่ประมาณใช้เข็มเบอร์สิบแปดอะไรเงี้ยฮะเล็กๆ
อืมอืม
ก็ปล่อยเข้าไปใน area ที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะคะจุดที่จะออกเนี่ยก็ใช้ปล่อยยาชาเข้าไปกับ solution เนี่ยง่ายๆแป๊บเดียวนะคะ ไม่เจ็บเลยนะ เหมือนมดกัดเล็กๆ คุณก็รู้สึกชาบริเวณนั้น หมอก็จะเริ่มละลายไขมันโดยการใช้คลื่นอัลตราซาวด์
อืม
อัลตราซาวด์เนี่ยก็จะมีหลายรูปคลื่น บางทีก็ทำหน้าบ้างถ้าเราได้ยินนะอัลตราซาวด์รักษาการปวดเมื่อย
อืมอืม
แต่อัลตราซาวด์ไม่ได้ว่าคลื่นเท่ากันหมด
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีความถี่ของคลื่นความแรงของคลื่นเนี่ยในระดับพอเหมาะที่โฟกัสไปยังจุดไขมันจุดนั้น เพื่อให้เกิดการสลายตัว
ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าอวัยวะภายในจะเป็นอย่างไรนะคะเอ่อกล้ามเนื้อที่ฉันอุตส่าห์จะเก็บไว้เป็นอย่างสมมติมาเก็บเนื้อใต้ตรงนี้แต่หน้าอกก็ไม่หายไปเพราะว่าเขาสามารถยิงไปจุดที่ต้องการได้
เอาไม่เกี่ยวค่ะไม่โดนกระทบกระเทือน อ่า ไม่ ค่ะค่ะเขาโฟกัสได้ว่าควรจะไประดับลึกแค่ไหน เพราะว่าหมอวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นว่าไขมันหนาเท่าไหร่
ค่ะ
เมื่อปล่อยคลื่นลงไปในระดับที่พอดีแล้วเนี่ยไขมันบริเวณนั้นนะจะเกิดการ melt หรือละลาย การละลายไขมันไม่ได้เหลวเหมือนเราเอาไปเจียวน้ำมันในเตาร้อนๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> มันก็แค่แค่เหลวๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เละๆนิดๆนะคะเพื่อจะง่ายต่อการดูดออกมา และในท่อที่ปล่อยคลื่นไปเนี่ย มันก็จะมีตรงปลายที่ที่มีรูเล็กๆควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ในระบบ suction หรือว่าระบบดูดไขมันเนี่ยค่ะก็จะดึงไขมันออกมาขณะเดียวกัน
อือฮึ อืมคือไม่ได้เจาะหลายรอบ
นิดเดียวรูเดียวเล็กๆเนี่ย
อะฮะ
ไขมันก็จะออกไปอยู่ในในภาชนะที่ที่ในระบบของเขานะเราเห็นเห็นนะแต่เราไม่รู้สึกนะคะเราเฉย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะ ไขมันที่สะสมก้อนแข็งๆอ่ะ
ๆค่ะ
คืออย่างเช่นช่วงตรงนี้ค่ะ หนอกข้างเอวด้านล่างสะโพก
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ไขมันที่เอาออกยากที่สุด ต่อให้คุณออกกำลังกายสายเอวขนาดไหนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดยากมากค่ะ
มันมันแข็งนะไขมันนี่ก็จะเป็นถ้าเรานึกถึงมันหมูนะคะเคยไปดูหมูสามชั้นนะคุณบุ๋มเคยทำกับข้าวใช่ไหมคะ
อืม อ่า เห็นชัดเจนค่ะ ค่ะ
ก้อนไขมันที่อยู่ใต้ใต้หนังอะช่วงนั้นอะมันก็เป็นก้อนแข็งๆเห็นไหมคะ
อืม อือฮึ ค่ะ
มันไม่ออกง่ายๆหรอก
อืม
ความร้อนอะไรจะละลายขนาดนั้นผิวก็ไหม้ละแต่เรื่องคลื่นของอัลตราซาวด์เนี่ยนะคะเขาผ่านเข้าไปโดยที่ไม่ทำอันตรายกับผิวและไปละลายไขมันเฉพาะชั้นไขมันเท่านั้นื
ใช่ อ ม
นะคะแค่เหลวๆแล้วก็ดึงออกมาให้เห็นๆนะคะโดยที่เราไม่บอบช้ำเลย
ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะจากนั้นก็ปิดรอยเล็กๆนั้นน่ะเพียงแค่รอยเย็บนิดเดียว
สุดยอด ค่ะ
แล้วก็ภายในอาทิตย์หนึ่งก็หายไปแล้วรอยนี้จะไม่มีหลงเหลือให้เราเห็นเลยแล้วก็กลับมาหาเราอีกวันรุ่งขึ้นเพื่อมาดูความเรียบร้อยต่างๆนะคะเพื่อมารีเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งแต่เท่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้เกิดอะไรรอยช้ำรอยอะไรก็ไม่มีนะคะ
ค่ะ อืมว้าว ค่ะ
เนื่องจากว่าเรา กระทำเฉพาะชั้นไขมัน แล้วก็จากนั้นมาเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยปรากฏกับลูกค้าก็คือว่าอุ๊ยหน้าท้องที่เดินแล้วก็ก้มลงมองปลายเท้าไม่เห็นเนี่ยมันก็เริ่มแบนหายไปแล้วก็โอ้อะไรเงี้ยกางเกงนี่หรือว่ากระโปรงที่คุณใส่กลับนี่คุณต้องเตรียมไซส์มาเลยนะคะถ้าคุณเคยใส่ไซส์
อื ม
L เนี่ยคุณต้องเตรียมไซส์ S มารอไว้เลยค่ะ
โอ้โฮ
เพราะไซส์ L จะลงไปกองอยู่ที่พื้นแล้วค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายๆท่านนี่ก็คงอยากจะรู้นะคะว่าวาโสสลิมของเราเนี่ยนะคะในส่วนของการทำขั้นตอนแผลเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือบางคนเนี่ยคงบอก <tsk> อยากได้เร็วกว่านั้น
ค่ะ
จำเป็นจริงๆมีงานมีต้องแต่งงานหรืออะไรก็ตามนะคะ
ใช่ ค่ะ
อยากได้รวดเร็วกว่านั้นไปเซอร์ไพรส์คน <gasps> ทำไมเธอหล่อขึ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานยังพุงพลุ้ยอยู่เลยฮะ
อืม
อีกวันเดียวหายไปละอะไรเงี้ย
อ่ะถูกต้องนะคะ
ก็เป็น
ดังนั้นวิธีการนั้นเนี่ยสามารถดูแลได้ เพราะว่ารอยเข็มจริงๆเรามาดูเรื่องของรอยเข็มประมาณแค่นี้นะ
นิดเดียวค่ะ แหมคุณบุ๋มก็เคยลองมาแล้วไม่ใช่เหรอ
หาเจอไหมอ่ะ เนี่ยผมทำค่ะ
<laughs> ไม่มีแล้วค่ะ
เนี่ย เจอไหมอ่ะ ตรงเนี้ย ไม่มีค่ะ
<laughs>
คือเหมือนกับ เอางี้คุณเคยโดนกระดาษบาดไหม
อ่าประมาณนั้น
กระดาษกระดาษบาดมือค่ะ เวลาไปจับปุ๊บ หรือรอยนิ้วอะ แค่ประมาณแบบประมาณครึ่งเซนนะคะ
ค่ะ เดือนหนึ่งก็มองไม่เห็นละ
ครึ่งเซนจริงๆ รอยขีดบางๆ ครึ่งเซนเท่านั้นเอง นั่นคือรอยเข็มที่เข้าไป
ค่ะ
ท่อต่างๆที่บอกไป แค่นั้นน่ะ รูแค่นั้นจริงๆ แล้วเขาก็เลือกจุดที่อยู่ภายใต้ร่มผ้าด้วยนะคะ ซะส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องเก็บไขมันเยอะอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอเองก็จะเก็บเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็คือการดูแลตัวเองหลังจากนั้นซึ่งในช่วงหน้าเราจะมาบอกว่าการดูแลหลังจากทำ
ค่ะ
Vaso Slim ยากง่ายแค่ไหน เป็นคำถามต่างๆที่คุณทิ้งให้กับเราไว้เนี่ย ไอ้นั่นหรือเปล่า ไอ้นี่หรือเปล่า ฉันเคยได้ยินมาอันตรายหรือเปล่า ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ